สวัสดีค่ะทุกทุกคนสวัสดีค่ะเลิกงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เลิกงานเร็วค่ะพี่น้องอากาศร้อนมากจ้ะทุกคนค่ะข้างนอกก็กำลังเล่นน้ำเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่ก็เลยมากินบักม่วงแก้ส้มจ้ะพี่น้องได้ปลาแดกบองถ้วยเก่าของเฮาตักออกจากอืมเผ็ดแห้งจ้ะทุกคนได้บักม่วงไปทางสุกแล้วแต่มันส้ม
เอ้ยพี่ขอแล้ว
เห็นบ่ซอสอันปลาแดกผัด
เดี๋ยวพี่
ค่อยได้บักม่วงนิ่มแต่ว่ามันเปรี้ยวม่วงอยู่นี่เขากินสุกม่วงอ่อนคุยจั่งซี้เลยม่วงส้มเนาะแต่ว่ามันเละอากาศร้อนแรงทุกคนตอนนี้จักองศาบ่จำบ่ได้สามเอ็ดบวกที่ทำงานเขาจะให้เลิกเร็วเพราะมันร้อนย้านคนเป็นลม
เฮ้ยโอเคแชะ
มันเป็นกฎหมายแล้วทุกคน
ลูกพี่ เฮ้ย
ถ้าเฮ็ดงานในที่ร้อนร้อนต้องมีน้ำให้พนักงาน
โอ้ยท่านี้หมุนว่ะ
บ่ซั้นผิดกฎหมายโดนปิด
โอ้
บริษัทสามารถโดนปิดได้เลยถ้าพนักงานเฮ็ดงานในที่ร้อนเกินไปถ้ามีคนเป็นลมไปแจ้งบริษัทอาจจะถูกปิดได้ทุกคน
โอ้ยท่านี้แหละ ท่านี้มันช้า
อืมแซ่บ
มา กด space อีกแล้วผม โอ้ยกด space ตาย ชินกับ space ว่ะ สวย นี่มีคนใช้โรตีด้วย เออ
อืม แต่ก่อนกับ ปลาแดกหน่อยเบิดพอดี อืม